สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาใส่น้ำหมักจ้าพี่น้อง มาเอาน้ำหมัก หดผักจ้าพี่น้องแม่ลำไพใส่วิธีหดเอาเพราะว่าแม่ลำไพบ่มีแนวฉีดเนาะจ้าเนาะ แม่ลำไพก็สิใส่วิธีหดเอาแบบนี้มาตลอดจ้าพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้เหมาะกับการเพาะปลูกขนาดจ้าพี่น้อง แม่ลำไพสรุปแล้วคือ อ่าหมักไว้สองคืนเนาะจ้าเพราะว่าบ่มีเวลามื้อวานนี้ข้าเอาหญ้าออกจากซุ้มจ้า เอาหญ้าออกจากซุ้มเพื่อสิปลูก พริกปลูกเรียบร้อยจ้าพริกกับมะเขือ แห้งแห้งมื้อวานนี่ฮ้อนฮ้อนจ้าฝนบ่ตกฝนตกแต่มื้อก่อนผุนมื้อเดียวบัดนี้ที่นี่ฝากมื้อก่อนไปอีกพุ่นพี่น้อง มื้อคืนนี่มาจ้าฝน มื้อนี้ก็คาดว่าจะตกอยู่จ้าพี่น้องบรรยากาศดีดีเหมาะกับการเพาะปลูกขนาดแม่ลำไพสิเอาพริกลง แปลงที่ว่าไว้สิหว่าน ไอ้โหระพาหว่านแมงลักเปลี่ยนใจเลยจ้าพี่น้องแผนที่วางไว้บ่เป็นไปตามแผนเพราะว่าเห็นฝนมา <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใจสิเอาพริกลงเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าหาโอกาสยากยากเนาะจ้าพี่น้องเนาะหาโอกาสที่ว่าฟ้าครึมๆ อากาศเย็นๆแล้วก็ฝนลิ่นๆนั่นหาโอกาสยากยากจ้าพี่น้องแม่ลำไพก็เลยสิ เอาพริกลง หาหม่องใหม่ปลูกจ้าพี่น้องโหระพากะเพราแมงลักก็ยังมีพอได้กินอยู่จ้าบ่อึดบ่อยากจ้าพี่น้องกินบ่ทันพุ่นละจ้านี่ ถึงว่าสิตัดส่งตลาดก็ตัดส่งร้านค้าเพิ่นก็พอได้ส่งอยู่จ้านี่ก็พอได้อยู่ พอได้ตัดส่งร้านค้าเพิ่นอ่า มื้อละซาวสามสิบสี่สิบอยู่เนาะจ้าเนาะพอได้ค่ากาแฟอยู่จ้าพี่น้อง <laughs> รอดตายมาได้ งามอยู่จ้าพี่น้อง คือฝนตกมาแล้วที่นี่ก็สิหาใส่ปุ๋ยใส่ปานต้นไม้ต้นหญ้าเนาะจ้าเนาะใส่ปุ๋ยใส่ปานต้นพริก เบิ่งพริกเขาถืกฝนมื้อเดียวจ้าพี่น้อง สดชื่นแห้งเบิ่ง ปลูกไว้ฝนปุ๋ยบ่ทันได้ใส่จ้าเทียจ้าเพราะว่าหยังเพราะว่าบ่กล้าใส่ปุ๋ยช่วงแล้งๆที่ผ่านๆมา พริกก็ยังหมากดกแต่ก็เหี่ยวจ้าพี่น้องเหี่ยวเพราะว่าขาดน้ำอยู่สองสามอาทิตย์บ่มีแนวหด กำลังงามจ้าพี่น้อง เบิ่ง ซุ่มนี่น้อยๆนี่ ปลูกอ้อมซุ่มไว้จ้าพี่น้องนี่งามแฮงจ้าเบิ่งแหน่ โหระพากะเพราแมงลัก ปลูกไว้เดี๋ยวแม่ลำไพสิมาเพาะจ้าพี่น้องแม่ลำไพสิเพาะใส่แผงแผงเพาะไว้ถ้าหาหม่องลง หาหม่องลงหม่องใหม่ดอก ที่เฮ็ดไว้มื้อนี้สิ เอาพริกลงซะดอกพี่น้องเพราะว่ามันหาโอกาสยากซะเหลือเกินจ้าหาโอกาสที่ว่า เฮาสิไอ้ อากาศครึมๆฝนรินๆบรรยากาศดีๆแบบนี้หายากอีหลี ทางพี่น้องตกบ่น้อจ้าพี่น้อง ขอให้ไปตกทุกๆหม่องทุกที่ให้พี่น้องได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนได้เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะขอให้ไปให้ทั่วถึงก็แล้วกันเนาะจ้าพี่น้องสิได้สดชื่นสิได้มีกำลังใจ เฮ็ดสร้าง ถ้าเห็นฝนมาก็มีกำลังใจจ้าพี่น้องก็มีกำลังใจเฮ็ดกำลังใจสร้างรู้สึกว่ากำลังนี่สิมาโดยอัตโนมัติเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าเหี่ยวถ้าแห้งถ้าร้อนนี่โอ้ยรู้สึกว่ามันเมื่อยมันล้ากำลังบ่มีซะเหลือเกินจ้าพี่น้องแต่ว่าถ้าอากาศแบบนี้จักกำลังสร้างสรรค์มาแต่ไส <laughs> เฮ็ดได้เบิดมื้อจ้าพี่น้องเบิ่ง โหระพากะเพราแมงลักแม่ลำไพ ถืกฝนบัดนี้สิเอาปุ๋ยใส่ให้ ตัดไปขายในหัวในสวนเอตัดไปขายนำร้านค้าเพิ่นส่ง มื้อละ ยี่สิบสี่สิบก็พอได้ ค่ากาแฟเฮาอยู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะพอได้ค่าน้ำชากาแฟอยู่ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องเบิ่งขึ้นอย่างหนาเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งมาหยอดรอบสองที่นี่ ขึ้นอย่างหนาเลยจ้าพี่น้องเบิ่ง <laughs> บ่อยากเกิดดีหลายเบิ่งเกิดตั้งแต่ผักชี ถืกฝนที่นี่ก็ขึ้นงามแล้วจ้าพี่น้องขึ้นงามแล้วล่ะเดี๋ยวแม่ลำไพสิพาพี่น้อง ไปให้น้ำหมักเนาะจ้าเนาะเบิ่งเพิ่นถืกฝนใบเปลือปลาขึ้นพี่น้องเบิ่ง แม่ลำไพว่าอั่น ดีอยู่เด้อจ้าสูตรนี่สูตรป้องกันแมลงป้องกันหนอนสูตรนี้คือ ดีอยู่จ้าพี่น้องเฮ็ดใส่ลองเบิ่งเด้อจ้าถ้าผู้ใดยังบ่ทันทดลอง ถ้าผู้ใดยังบ่ทันลองก็ทั้งได้ทดลองก็ทดลองเบิ่งจ้าพี่น้องสูตรนี้คือ แบบว่าเฮาบ่ได้ไปหาอิหยังมากมายแล้วก็บ่ได้ใช้เวลาหมักโดนเนาะจ้ะเนาะแค่คืนเดียวก็ใช้ได้จ้าพี่น้องแค่สองอย่างแค่นั้นจ้า ก็มีแค่ไอ้ พริกแกงแล้วก็ ไอ้ ผงพะโล้เนาะจ้ะเนาะผงพะโล้ห่อห้าบาทพริกแกงห้าบาทก็เป็นสิบบาทต้นทุนแค่สิบบาทจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้แม่น้ำไผก็สิพาพี่น้อง ก่อนเราสิใช้เราก็ต้องโคเลโคเลก่อนเนาะจ้ะพี่น้องโคเลให้ ให้เพิ่นน่ะ นี่ขึ้นมาก่อนจ้ะพี่น้อง เพิ่นตกตะกอน สำหรับวิธีการใช้มื้อนี้แม่น้ำไผสิใช้อยู่นี่จ้ะพี่น้อง จะใช้อยู่นี่จ้ะ ห้าร้อยซีซีประมาณนี้จ้ะได้เอ้ยบ่แม่นพี่น้องห้าร้อยหรือห้าสิบจ้ะพี่น้อง ห้าสิบซีซีจ้ะพี่น้อง ห้าสิบซีซีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสิบซีซีจ้ะ ใส่ในบัว น้ำบัวสิบลิตร จริงๆแล้วแม่ลำไพบ่อยากบ่อยากไอ้บายบัวใหญ่เด้อจ้ะเพราะว่าแม่ลำไพหนักคักแต่ว่าไปซื้อมันบ่มีจ้ะมันเบิด <laughs> บัวเหลือรุ่นเดียวก็เลยได้เอาบัวหนักๆใหญ่ๆมาโอ้ยยกขึ้นแปลงพี่น้องเอ้ยแกสิยกขึ้นไปหดได้ว่ามันกระดูกสิหัก โอ้ยหนักหลายพี่น้อง ประมาณ ห้าสิบซีซีจ้ะห้าสิบซีซีต่อบัวน้ำสิบลิตรก็หดไปเลยจ้ะพี่น้องก็หดไปแบบนี้แหละจ้ะ ก็หดไปแบบนี้ล่ะ ก็แค่นี้จ้ะพี่น้อง กินนี่ บ่ต้องห่วงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แมลง ย้านอีหลีเพราะว่ามันรวบรวมสมุนไพรมา หลายๆอย่างอยู่นำกันแล้วจ้ะพี่น้อง มันสิมีสมุนไพรหลายๆอย่างแล้วกลิ่นเขาก็สิอยู่ได้โดนจ้ะพี่น้องอยู่ได้หลายมื้ออยู่ สามมื้อหรือห้ามื้อเราจั่งมาหดเทื่อหนึ่งก็ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี้เราก็คุมแปลงอยู่แล้วจ้ะเราก็คุมแปลงอยู่แล้วเราก็เอาผ้าลงคลุมไว้เพื่อป้องกัน อ่าเพื่อป้องกันหนอนหนอนนี่สิมาจาก ผีเสื้อกลางคืนเนาะจ้ะเนาะผีเสื้อตัวน้อยๆขาวๆยามกลางคืนเขาสิมาหาไข่ใส่จ้ะพี่น้อง คือ มุ้งนี่ป้องกันได้จ้าพี่น้องมุ้งนี่ป้องกันหนอนหนอนกลางคืนได้ สำหรับอ่าแมงตัวดำๆน้อยๆที่ว่าคล้ายๆหมัดน่ะเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ใส่น้ำหมักนี่ล่ะ ลดเข้าไปจ้าพี่น้องเขาก็สามารถไล่ได้ไล่ไล่แมลงได้เบิ่ง พี่น้องสังเกตจ้าผักแม่ลำไพ สอใสสดใสบ่มีแมลงเจาะแม้ตั้งแต่ใบเดียว แม่ลำไพก็ใส่สูตรนี้ล่ะจ้า หดตั้งแต่มือเริ่ม เริ่มเกิดจ้าพี่น้อง คือเริ่มเกิด เริ่มเกิดขึ้นมาก็คือหดเลยจ้าพี่น้องบ่เป็นหยังแม่ลำไพก็สิหดมื้อนี้แม่ลำไพสิหดเบิดซุแปลงนี่ นี่กำลังเกิดขึ้นมาแบบนี้คือเฮาป้องกันไว้เลยจ้าหดตัวนี้คืออาทิตย์ละเที่ยจ้าพี่น้อง ตัวนั้นก็คือสามมื้อสามมื้อครั้งประมาณนี้ก็ได้จ้าพี่น้องตัวนี้ประมาณสามมื้อต่อเที่ยก็ได้เด้อจ้าพี่น้องเนาะ แม่ลำไพใส่แล้วรู้สึกว่าก็โอเคจ้า สำหรับ สูตรนี้ก็เอาไปเฮ็ดไปใส่ลองเบิ่งได้จ้าสำหรับผู้ใดอยากปลูกผักผักช่วงนี้เป็นราคาแพงเมื่อสุอันสุอย่างจ้าพี่น้องแพงเมื่อวานแม่ลำไพอยากกินตำแตงไปซื้อแตงมา แตงกิโลละสี่สิบบาทเกิดมาเป็นคนแม่ลำไพก็เพิ่งเคยได้ราคานี่แหละจ้าพี่น้อง ก็เลยแนะนำว่าให้ปลูกอยู่ปลูกกินเอาจ้าพี่น้องเฮาบ่ปลูกหลายเฮาปลูกอุ้มสองอุ้มสามอุ้มเฮาก็พอได้กินจ้าพี่น้องแม่ลำไพสิปลูกไว้อยู่สิลงมือปลูกอยู่มื้อนี้มีในแตงเก่าอยู่ แพงคักถั่วก็แพงแพงเบิดสุอันสุแนวจ้าผักจังซี่ยิ่งแพงคักจ้าพี่น้องนี่ ยิ่งแพงคัก ถ้าเฮาปลูกหลายจ้าพี่น้องถ้าเฮาหว่านหลายซ้ำนี่เฮาถอนไปขายเลยก็ได้ขายง่ายเด้อจ้าพี่น้องนี่ซ้ำนี่เฮาถอนไปขายเลยก็ได้ขายง่ายถ้าเฮาปลูกหว่านในปริมาณที่หลายแต่ว่านี่แม่ลำไพเฮ็ดว่าเฮ็ดทดลองเบิ่งที่ช่วงแล้งๆร้อนๆที่ผ่านมาแม่ลำไพทดลองเบิ่งซื่อๆจ้าว่าเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินแต่ว่ามันก็ได้ผลจริงจ้าช่วงนี้คือยังเฮ็ดได้ ยังบ่มีหนอนมีแมลงปานใด แล้วอีกอย่างแม่ลำไพก็ใส่สูตรนี้น้ำหมักสูตรนี้ไล่ไล่ลองเบิ่งทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่บ่แล้วเพิ่นก็สิได้กินได้กินบ่เฮ็ดได้บ่ประมาณนี้คือโอเคจ้ะพี่น้องก็คือว่าผ่านจ้ะเฮ็ดได้แม่ลำไพก็สิ เดินหน้าลุยต่อจ้ะพี่น้องเดินหน้าลุยต่อ ผักทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมดถ้าเฮาปลูกไว้ช่วงนี้ก็คือ ก็พอได้กินได้อยากแล้วก็ ลดต้นทุนของเฮาแล้วก็ ถ้ามีหลายก็พอได้ขายเป็นราคาจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่ก็ ฝากพี่ตอนน้องด้วยวิธีการ ลดน้ำหมักใส่น้ำหมักแล้วก็สูตรน้ำหมักที่เฮ็ดขึ้นมาเองเนาะจ้ะเนาะที่เฮ็ดขึ้นมาใส่แล้วได้ผล ฝากพี่น้องไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้อง เอาไปนำใส่เอาไปปรับใส่ไปเป็นแนวทางลองเบิ่งได้จ้าเด้อเพื่อมันได้ผลจ้าสำหรับคลิปนี้แม่น้ำไผ่ก็สิจอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าที่เขามากดติดตามที่เขามารับชมช่องแม่ลำไผ่จ้าฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้าสวัสดีค่ะ